สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Titoni Seascoper 300 สีขาวเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ผมว่าน่าสนใจมากๆของตระกูล Seascoper 300 เลยนะครับ ซึ่งตอนที่ซีรีส์นี้เนี่ยเปิดตัวมาเขาก็ออกมาหลายสีมากๆนะ ซึ่งสีขาวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสีหลังๆละที่เปิดตัวตามมานะครับ ไม่ได้ออกมาตั้งแต่แรกสุดนะ โดยที่ผมว่าสีขาวเนี่ยมันคือหนึ่งในสีที่เหมือนจะแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เราพบเจอบน Seascoper 300 ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้มาลง detail กันนะว่ามันช่วยเรื่องอะไรและมันดีกว่าสีอื่นยังไงนะครับ อันดับแรกก็เลยเนี่ยผมอยากให้ดูตัวหน้าปัดนะ คือหน้าปัดด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าด้วยความที่มันเป็นสีขาวนะครับ มันจะมีความสว่างขึ้นมา แล้วก็มันทำให้ตัวอักษรเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเล็กลงประมาณหนึ่งนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรุ่น Seascoper เนี่ยหลายๆ คนอาจจะบ่นๆนิดนึงนะว่าตัวอักษรโลโก้เขาชื่อรุ่นเขาอะไรแบบเนี้ยมันดูใหญ่ไปสักหน่อยนะครับ ยิ่งพวกที่แบบมันเป็นเรือนหน้าปัดเข้มๆแล้วตัวอักษรเนี่ยมันเป็นสีขาวอ่ะมันจะดูเด่นขึ้นมามากๆเลย แล้วก็เวลามองหน้าปัดมันจะดูไม่ค่อย clean ดูแบบมีการกินพื้นที่เยอะไปหน่อย แต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเรามองจากระยะปกตินะครับแบบถอยไปนิดนึงนะ เราจะรู้สึกว่าตัวหน้าปัดเนี่ยมันไม่ได้โดนตัวอักษรกวนเท่ากับตัวหน้าเข้มอะนะครับ อันนี้ผมรู้สึกได้เลยนะว่าแบบมันดูสะอาดสะอ้านกว่าดู clean กว่ามากๆ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าปัดสีขาวกับ lume อะโทนมันไปด้วยกันนะครับ มันเป็น tone on tone ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองผ่านๆมันก็เหมือนจะเป็นลายเส้นสีดำๆวิ่งไปวิ่งมาบนหน้าปัดนะครับ เหมือนกับเป็นหน้าปัดสีขาวล้วนเลย แล้วก็มีคนมาขีดเป็นตัว marker ขีดเป็นโลโก้ ขีดเป็นสัญลักษณ์ของชื่อรุ่นอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็เลยทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดู clean มันดูแบบผมว่าสมส่วนขึ้นมากๆนะ ทั้งๆที่เอาจริงสเกลก็ไม่ต่างกับตัวหน้าดำเลย ดังนั้นเนี่ยแค่จุดแรกเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดปัญหาพวกนี้จากหน้าปัดเข้มหน้าปัดดำอ่ะมาเจอตัวเนี้ยก็จะแก้ปัญหาจุดนั้นได้เยอะเลยพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดีกว่าตัวหน้าดำมากๆนะ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องความ clean ความดูเป็นโทนขาวนี่แหละนะครับ บางคนน่ะเวลาซื้อนาฬิกาดำน้ำนะแล้วแบบอยากได้นาฬิกาสีขาวอ่ะบางเรือนมันอาจจะยังดูแบบมีความ two-tone เยอะหน่อยนะครับ มีขาวมีดำมาแจมกันเยอะหน่อย แต่อันเนี้ยคือเวลามองปั๊บมันจะเหมือนเป็นลายเส้นสีดำจริงๆนะครับ เป็นแบบมีความ monochrome มากๆนะ คือนาฬิกานี้แทบไม่มีสีอื่นเลยนอกจากขาวกับดำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความเรียบร้อย ความดูเป็นสีเดียวของหน้าปัด อันนี้ก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะ แต่แน่นอนว่าพวก marker สีขาวที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็น Super-LumiNova นะครับ เป็น lume ที่สว่างขึ้นมาตามสไตล์นาฬิกาดำน้ำอยู่แล้วนะครับ เรื่อง lume ก็หายห่วงเลย ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาทำมาได้ดีมากเหมือนกันนะ ก็คือเรื่องของตัวเข็มต่างๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีดำด้านนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้มันไม่ได้มีความสะท้อนแสงอะหน้าปัดด้านในมันก็เลยจะสามารถคุมโทนเรียบๆ ไม่ได้มีความประกาย คุมความเป็นภาพวาด คุมความเป็นลายเส้นได้ดีอยู่นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าหน้าปัดนี่แบบผมว่าน่าจะสวยที่สุดอันดับต้นๆในซีรีส์นี้แล้วนะครับ ส่วนตัวเครื่องใช้เป็น Sellita SW 200-1 นะครับ เป็นซีรีส์ที่ความแม่นยำระดับโครโนมิเตอร์นะ ก็คือความคลาดเคลื่อนเนี่ย-4 บวก 6 วินาทีต่อวันอะไรประมาณนี้นะ ถือว่าเดินตรงมากๆเลย แล้วก็ สเปคการกันน้ำเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 300 เมตรนะครับเม็ดมะยมเป็น screw down crown นะครับคลายออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยหมุนขึ้นเป็นการขึ้นลานด้วยมือได้เลย ความรู้สึกจะหนืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal ที่ตัดแสงมาได้ดีมากๆนะ หน้าปัดสว่างแบบนี้มันก็ดูเคลียร์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปกติTissot ก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำเรื่องการตัดแสงกระจกได้ดีมากๆอยู่แล้วด้วยนะ ต่อให้แบบเป็นหน้าปัดสีดำก็ตามเขาก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ พอมันเป็นหน้าขาวปั๊บก็ยิ่งเคลียร์ยิ่งดูใสไปกันใหญ่เลย ส่วนขอบ bezel insert เนี่ยเป็นเซรามิกสีดำเงานะ อันนี้น่าจะเป็นจุดเดียวของนาฬิกาเลยที่มันแบบเล่นแสงมีความประกายขึ้นมา ซึ่งมันเข้ากับหน้าปัดด้านด้านในดีมากเลยนะ คือแบบเวลาเรามองเราจะเห็นความด้านของด้านในเนี่ยคือจะด้านเลยไม่มีการสะท้อนทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็จะมาสะท้อนจริงๆเนี่ยก็ตรงขอบด้านนอก แล้วก็อาจจะเริ่มเห็นเหลี่ยมมุมตรงเนี้ยที่มันเป็นส่วนขัดเงาเก็บงานมานิดหน่อยของตัวเคสเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้มันมีลูกเล่นดีนะ เวลาเราหมุนเจอแสง ถ้าเกิดแบบไม่อยากให้มันด้านเกินไปก็หมุนขึ้นหมุนลงนิดนึงก็จะเห็นความเงาของตัวขอบแบบนี้แล้วนะครับ ขอบ bezel ก็หมุนได้ทิศทางเดียวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการหมุนแบบ 60 คลิกนะ ก็คือคลิกหนึ่งเนี่ยมันได้ประมาณ 1 วินาทีเลย ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันหมุนแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ คือในการดำน้ำหลายๆเรือนเนี่ยอาจจะเลือกใช้ 120 คลิกนะ เพราะว่ามันจะได้ขยับทีละครึ่งวิแล้วมันจะหมุนได้ละเอียดขึ้น แต่อันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างนะ คือผมว่ามันก็ลงล็อกดีนะครับ เวลาจะขยับให้มันตรงตำแหน่ง marker มันก็ขยับได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาหมุนเยอะให้มันได้ยินเสียงถี่ๆอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะครับ ทรงเคสก็มาในสไตล์ diver มาตรฐานเลยนะครับ ข้างๆก็ขัดเงามานะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นการขัดด้าน ส่วนขัดเงาขัดด้านก็คุณภาพดีมากนะ อันนี้เหล็กก็แบบตันๆเลยแข็งแรงเลย ส่วนขนาด case size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 41 มิลปลายๆนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.5 มิล ส่วน lug to lug วัดแบบยื่นสุดเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 53 มิลนิดๆ ฝาหลังก็จะไม่ได้เปิดโชว์เครื่องมานะครับ แต่ว่าจะให้ดีไซน์มาเป็นแบบสไตล์เหมือนหน้าต่างเรือดำน้ำแบบนี้นะ เป็นกลมๆ แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นตัวเชื่อมน็อตรอบๆประมาณนี้นะครับ ก็เท่อยู่นะ ส่วนน้ำหนักตัวเรือนนะครับ อันนี้ผมตัดสายไปเยอะเหมือนกันนะ อยู่ที่ประมาณเกือบๆ170 กรัม ซึ่งแน่นอนว่าก็ค่อนไปทางหนักประมาณนึงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นนาฬิกาดำน้ำแบบชนิดจริงจังอะนะครับ คือดำน้ำ 300 เมตร screw down crown นี่ก็เอาไปใช้งานได้เต็มที่อยู่แล้ว ดังนั้นน้ำหนักมันก็เลยจะมาเต็มที่หน่อยนะครับ คนข้อมือเล็กมากๆ เวลาใส่ทั้งวันก็อาจจะรู้สึกนิดนึงนะ อย่างผมอะข้อมือจิ๋วๆอะเวลาใส่ก็แน่นอนมันก็จะไม่ได้สบายเท่ากับนาฬิกากันน้ำประมาณสัก100 เมตรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องแลกมานะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็ให้มันเป็นสายขัดด้านมานะครับ คุณภาพการขัดดีมากนะ อันนี้ส่วนเงาส่วนด้านนี่คือเชื่อมกันได้คมดีนะครับ แล้วก็ end link เนี่ยให้มันเป็น solid end link เลย แล้วก็ end link ทำมาดีมากนะ เพราะว่าทรงเขาอะมันแบบมีการล้อไปกับตัวขา lug รอบๆได้ดีนะครับ มีการ slope เอียงโค้งลงมาเข้ากันเลย อันนี้แบบเป็นลักษณะดีไซน์ end link ที่น่าชื่นชมเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามองจากด้านข้างอ่ะเราจะเห็นว่า end link ไม่ได้ยื่นออกมาจากขา lug ซึ่งมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมี สัดส่วนที่มันลงตัวขึ้นนะ ไม่ได้ดูแบบยื่นเกินความจำเป็นนะครับ เพราะว่านาฬิกาบางเรือนอ่ะ end link เวลามันยื่นออกมาเยอะอะและสายมันก็จะแบบมาเกาะอยู่แบบเลยๆตัวปลาย lug หน่อย แล้วมันจะทำให้ตัวสายเนี่ยดูกางเกินความจำเป็นนะครับ แต่อันเนี้ยก็จะแบบดูดีมากนะ เวลาอยู่บนข้อมือคนข้อมือเล็กๆนี่คือแบบหายห่วงเลย ส่วน Micro Adjust เนี่ยไม่ได้มีให้นะครับ แต่ว่าเขามีระบบแบบนี้ก็คือสามารถกดตรงโลโก้แบบนี้เพื่อสไลด์เอาสายเข้าสายออกแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือดีกว่า Micro Adjust เยอะนะครับ อันนี้ขยับสายได้ดีมากๆเลย คือมีประโยชน์ในการใช้ในเมืองไทยมากอะเวลาแบบมันร้อนๆอะนะครับ เราอยากจะขยายให้มันแบบมีความขลุกขลิกหน่อยระบายอากาศหน่อยก็กดปั๊บขยับมาสักร่องหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็ขยับเพิ่มประมาณสักมิล2มิล ซึ่งถือว่าเป็นการขยับที่ละเอียดดีมากเลยนะ อันนี้เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิดจะแบบไปใส่ดำน้ำใส่บน wetsuit ก็กดคลายให้มันแบบมาเยอะๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นระบบที่โอเคมากนะครับ ชอบมากเลยตรงนี้ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลย ความรู้สึกตอนใส่นะครับ แน่นอนว่าพอเป็นนาฬิกาไซส์ประมาณแบบนี้ แล้วก็สเปคกันน้ำประมาณแบบนี้ มันก็จะไม่ได้แบบเบาสบายใส่ชิลเป็นนาฬิกา everyday watch อยู่แล้วนะครับ น้ำหนักประมาณ 160-170 กรัมเนี่ยถือว่าค่อนไปทางหนักแล้วก็เป็น tool watch ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนข้อมือแบบใหญ่หน่อยหรือว่าแบบเกินมาตรฐานมาประมาณนึง เช่น 6.5 นิ้วหรือ 7 นิ้วอะไรแบบนี้ ผมว่ามันก็จะรับน้ำหนักนาฬิกาประมาณนี้ได้ดีขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเท่าผมอะประมาณ 5.5 นิ้วเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกเริ่มถ่วงๆละเวลาใส่ไปสักครึ่งวันนะครับ หรือว่าเวลาเราแกว่งมือไปมาเนี่ย โมเมนตัมนาฬิกามันจะเหวี่ยงจนเรารู้สึกได้ประมาณนึงว่าอ่ะมันมีเหล็กตันๆเกาะข้อมือเราอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าด้วยเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึกแน่นอนนะครับ อันนี้เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง fitting เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ fitting ดีมากนะ ทั้งๆที่ตัวเคสใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะนะ แต่ว่าฝาหลังเขาอ่ะมันก็ไม่ได้นูนหนาทำให้นาฬิกามันดูนูนยกสูงขึ้นมา แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวขา lug เขาอ่ะมันโค้งอย่างเงี้ยเป็นทรงที่แบบมันพยายามจะกระชับข้อมือมากๆ แล้วก็ end link อ่ะสายมันไม่ได้ยื่นออกมาเลย ดังนั้นเวลาเรามองจากด้านบน ก็ยังดูแบบไม่ได้กางอะไรแบบจนรู้สึกแปลกตานะครับ ถ้าเกิดข้อมือเล็กนะ ยิ่งถ้าเกิดข้อมือใหญ่กับผมสักหน่อยนี่คือสบายมากนะครับ เป็นเรือนหนึ่งที่แบบใส่ง่าย fitting ง่ายมาก ส่วนเรื่องสายเนี่ยการเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำมาได้ดีตามมาตรฐานของ Titoni อยู่แล้วนะครับ คือ Titoni ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เรื่องคุณภาพการผลิตวัสดุทุกอย่างคือคุ้มมากๆอยู่ละ แต่ส่วนที่ผมชอบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของโทนสีเขานี่แหละนะครับ คือแบบมันจะบอกว่ามันเป็นสีที่มันธรรมดามากนะ คือมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือว่ามันไม่ได้ดึงดูดอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเวลาเรามองจากในรูปนะ มันก็แค่ขาวกับดำอะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูตัวจริงเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนจะต้องเปลี่ยนใจนะครับ เพราะว่าความด้านและความเงาของเรือนเนี้ยมัน mix กันได้ลงตัวมากจริงๆนะครับ หน้าปัดด้านในที่มาแบบเป็น matte finish นะครับ ขาวด้านแล้วก็ดำด้านหมดเลย แล้วก็ตัดกับขอบ bezel เงาเงาดำดำด้านนอกอ่ะ มันแบบให้กลิ่นอายการเล่นแสงที่ผมไม่ค่อยได้เจอ feeling แบบนี้เท่าไหร่นะ คือแบบสวยกว่าที่คาดหวังไว้เยอะเลยนะครับ ทีแรกจะเฉยๆอ่ะ แต่เอาไปเอามากลายเป็นว่าชอบกับตัว limited หรือว่าชอบกับตัวสีอื่นๆที่แบบมันดูจี๊ดจ๊าดกว่านี้อีกนะครับ อันนี้คือดู คุมโทน monotone ดีมากเลย แล้วก็สีแบบนี้มันใส่ง่ายมากด้วยนะครับ คือมันดูเป็นนาฬิกาดำน้ำที่มันสว่างสว่างแล้วก็ดูไม่ได้จริงจังไม่ได้ Sport จัดมากอะ่ะ คือถ้าเกิดมันเป็นแบบ all black หรือว่าน้ำเงินเนี่ย มันก็จะดูแบบอ่ะ feeling ลุยๆหน่อยสายลุยสายเข้มๆขรึมๆใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมีสีขาวมาช่วยอ่ะมันก็จะดูคุณหนูคุณชายขึ้นประมาณนึงอ่ะนะครับ คือดูไปทางหรู luxury ขึ้นมาหน่อย สว่างขึ้นมาหน่อยไม่ได้ดูแบบมืดมน ดูแบบเป็นนาฬิกาสายลุยจัดๆขนาดนั้น เพราะว่าเราก็คงไม่ได้เอาไปใส่ลุยตลอดเวลานะครับ ก็คงจะใส่ไปเที่ยวใส่แบบเป็น casual chill ๆไปทำงานไปเรียนอะไรแบบนี้ผมว่าโทนแบบนี้มันก็ตัดความเข้มตัดความขรึมๆพวกนั้นลงไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเปลี่ยนสายนะ เพราะว่าถ้าเกิดสีมาแบบนี้จะเปลี่ยนสายง่ายมากนะครับ โดยที่ lug size เรือนนี้อยู่ที่ 20 มิลนะครับ สายอันแรกๆที่อยากจะแนะนำเนี่ยอาจจะดูเป็นพวกแบบสายยางเนี่ยนะครับ สายยางถูกๆเลยไม่ต้องแพงมากก็ได้ แล้วก็ดีไซน์ sport sport หน่อยนะครับ ดูสมัยใหม่นิดนึง มันจะเข้ากับนาฬิกามากๆเลย แต่จุดหนึ่งที่ต้องดูไว้นะคือตัวรูสายเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลึกนะ ดังนั้นถ้าเกิดสายมันหนามากหรือว่ามันไม่นิ่มมันจะใส่ได้ยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มโดนตัวเคสเบียดละนะครับ อย่างอันเนี้ยสายค่อนข้างจะหนาแต่ว่าโชคดีที่มันนิ่มหน่อย ผมก็พยายามบิดไปบิดมาเพื่อให้มันเข้าลงล็อกอะไรแบบนี้ได้ยังพอทำได้อยู่นะครับ อยู่กับสายยางแนว Sport หน่อยออกมาแบบนี้เลย โอ้โหนะฮะ คือดูเท่ขึ้นมากๆนะ แล้วก็น้ำหนักเบาลงเยอะเลยนะ อันนี้ใส่สบายขึ้นเยอะแน่นอน ก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่ข้อมือเล็กนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่ามันก็ fitting บนข้อมือผมดีขึ้นด้วยนะ คือเดิมทีอ่ะมันก็โอเคนะครับ คือเป็น end link ที่แบบมันก็เข้าข้อได้ดีเกาะข้อได้ดี แต่แน่นอนด้วยขนาดตัวเรือนที่มันใหญ่ มันก็จะดูล้นๆข้อมือเล็กๆหน่อย ถ้าเกิดใครที่ข้อมือเล็กเหมือนผมอ่ะก็หาสายยางมาเปลี่ยนแบบนี้ก็จะเปลี่ยนหน้าตาให้มันดูเป็นนาฬิกาที่มันเล็กลง แล้วก็ใส่ได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ สายก็ไม่จำเป็นต้องแพงเลยนะ อันนี้เส้นหนึ่งก็100เดียวนะครับ ก็ได้ละขนาด 20 มิลด้วยหาไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ หน้าสีขาวเนี่ยมันเปลี่ยนสีของสายได้อีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูอีกสักเส้นหนึ่งนะ จะลองเป็นสีฟ้าก็ยังได้นะครับ เดี๋ยวลองเป็นสีฟ้าให้ดูนะ อยู่กับสายฟ้าประมาณนี้นะครับ เนี่ย เป็นนาฬิกาดำน้ำที่แบบเปลี่ยนสายสีได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับกับสายสีฟ้านะ ส่วนราคาของเรือนนี้นะ ถ้าเกิดเราซื้อบน Shopee เนี่ยเราก็จะหาซื้อได้ในราคาประมาณสัก 53,000แถวๆเนี้ยนะครับ อันนี้คือราคาหลังจากลดแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่แบบเอาจริงนะตลาดดุเดือดมากๆในช่วงราคานี้นะครับ ก็แข่งกันหลายยี่ห้อมากเลย ซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็น่าจะเน้นไปที่คนที่อยากได้ความเที่ยงตรงของนาฬิกา แล้วก็อยากได้หน้าตาที่แบบมันเปลี่ยนลุคได้ง่าย ดู casual หน่อยดูชิลหน่อย แล้วก็คุณภาพวัสดุที่ดีตามมาตรฐาน Swiss นะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ